ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับสาวชลคนรักสมุนไพรอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ทางสาวชลเองก็ได้มีกาฝากนะคะ เป็นกาฝากมงคล เป็นไม้มงคล เป็นกาฝากหายากนะคะ นี่วันนี้จะพามาดูกาฝากทับทิมค่ะ ที่บ้านมีอยู่หนึ่งต้นนะคะ เป็นกาฝากที่ค่อนข้างจะหายากนะคะ หลายคนที่ชอบสะสมหรือบูชากาฝากนะคะ จะติดตามหานะคะ กาฝากทับทิมนี่ค่ะ มีมีหลายกิ่งเลยค่ะ กาฝากทับทิมนะคะ เชื่อกันว่านะคะ กาฝากทับทิมเป็นความเชื่อแต่โบราณบอกว่า มีนางไม้หรือรุกขเทวดารักษาอยู่นะคะ เป็นความเชื่อเนาะ เป็นแต่แต่คนโบราณโบราณมาเขาเชื่อกันแบบนั้นนะคะ ใครได้บูชากาฝากทับทิมนะคะ จะทำให้ช่วยในเรื่องนำโชคนำลาภนะคะ ค้าขายร่ำรวยค้าขายดี คนที่ชอบค้าขายก็มักจะหาไปบูชาหรือไปสะสมไว้นะคะ เป็นอะไรที่ค่อนข้างหายากที่ใครได้บูชาไปแล้วนะคะ จะช่วยนำโชคนำลาภค้าขายดีมีกำไรงามนะคะ ใช้พกติดเนื้อติดตัวจะมีเมตตามหานิยมค่ะ เป็นที่รักใคร่หลงไหลนะคะ กับผู้ที่ได้พบเห็นค่ะ อันนี้ก็เป็นกาฝากที่ขึ้นอยู่กับต้นไม้นะคะ เป็นต้นทับทิม แล้วก็เชื่อกันอีกนะคะว่าต้นกาฝากที่ขึ้นอยู่ตามต้นไม้แต่ละต้นน่ะ จะมีรุกขเทวดานะคะ รักษาอยู่นะคะ เชื่อกันว่ากาฝากทับทิมจะทำให้เกิดโชคลาภนะคะ ใครมีกาฝากทับทิม ถ้าบูชาอย่างถูกวิธีนะคะ บูชาอย่างศรัทธาเชื่อมั่นจริงใจนะคะ จะมีโชคมีลาภนะคะ คิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ การบูชานะคะ การบูชาคือเราจะต้องสวดพระพุทธคุณทุกวันเลยค่ะนะคะ เราเอามาบูชาเราก็จะสวดพระพุทธคุณทุกวันรวมทั้งสวดมนต์ ถ้าเราสวดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราควรจะต้องอุทิศบุญกุศลให้แก่รุกขเทวดาหรือนางไม้นางฟ้าที่ปกปักรักษาต้นไม้ที่สิงสถิตอยู่นะคะ ทำให้เกิดพุทธคุณแผ่เมตตาให้ท่านเหล่านั้นนะคะ จะทำให้เกิดศรัทธาเกิดความเชื่อมั่นนะคะ จะทำให้เราค้าขายร่ำรวย ใครรักใครหลงนะคะ วันนี้สาวชลก็ฝากให้ดูกาฝากทับทิม